สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้มีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 นะครับ ตรวจสอบดวงชะตา มีค่าครูเบาๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับดวงชะตารายเดือนของเดือนมิถุนายน 2564 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ถ้าท้าความย้อนกลับไปนะฮะในเดือนพฤษภาคมหลาย ๆ ท่านผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มได้รับผลดีกันบ้างแล้ว บางท่านเนี่ยนะฮะก็มีโชคมากทีเดียวนะฮะในช่วงนั้น เพราะว่าจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะก็เข้ามาอยู่ในภพกัมมะนะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันย่อมต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าตำแหน่งที่มาอยู่ตรงนี้มันได้เป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นองค์เกณฑ์ในลักษณะนี้ไปเนี่ยนะฮะจนถึง อีกหลายเดือนทีเดียวนะครับ แน่นอนนะฮะอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ได้ว่าเป็นในช่วงที่ดาวเดินหน้าแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะก็จะเดินหน้าไปจนถึงที่สุดวันที่ 16 มิถุนายนแล้วมันก็จะเริ่มนะพักองศาถอยหลังนะฮะเพื่อที่จะข้ามกลับไปอยู่ในภพสุภะนะฮะเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่า มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วจริง ๆนะครับ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์มาเที่ยวนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายมหาศาลเริ่มตั้งแต่ตอนที่ เขามาคู่คี่กันตั้งแต่อยู่ในช่วงภพมรณะแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนครับ จังหวะดาวเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ เพราะ ลักษณะของดาวเนี่ยเริ่มเรียงตัวเข้าไปอยู่ในภพที่เป็น ภพที่ดีทั้งสิ้นนะฮะก็ไล่เรียงกันตั้งแต่สุภกรรมลาภะกันไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในภพตนุภพกดุมภะภพสังชะเนี่ยแน่นอนฮะก็จะมีดาวย่อยๆเรียงอยู่กันเต็มนะครับ ก็ ดาวราหูก็ยังอยู่ที่ภพตนุของท่านนะครับ ให้ผลดีอยู่นะครับ ให้ผลดีอยู่จนถึง ต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะมีแนวทางไปในทางบวกนะครับสำหรับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็ เตือนให้ระวังกันนิดเดียวแค่นั้นเองฮะก็อย่างว่าแหละครับ ดาวพุธก็ยังอยู่ใน ภพตนุอยู่ แล้วก็มันก็ยังมีผลจากการที่ พุธอันธพาลก็ยังอาจจะชวนวิวาทกับราหูได้นะครับ แต่แน่นอนฮะมันจะค่อยๆขยับเลื่อนออกแล้วนะฮะดังนั้นอดใจสักนิดนึงนะพอพ้นไปแล้วเนี่ยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะกระทบกระทั่งเนี่ยมันก็จะลดลงเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ครับก็อย่างที่จั่วหัวกันไว้สำหรับคลิปประจำเดือนนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของดาวที่ได้ ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคยกกำลังสองนะครับ โอกาสมากมายครับ เงินหาได้ไม่ยาก อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ย ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะฮะในขณะที่เป็นได้ราชาโชคอยู่ในภพ สหัชชะด้วยดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมท่านเนี่ยมันมีมากจริง ๆ แล้วโอกาสที่ได้มาเนี่ยผมก็เชื่อว่าภายใต้ดาวที่มันมีความส่งเสริมกันอยู่ในส่วนของดาวเสาร์ที่อยู่ที่พระนะฮะดาวพฤหัสที่อยู่ที่กัมมะเนี่ยนะฮะก็คงจะได้ผล ไปในทิศทางที่บวกยิ่งขึ้น มากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ตัวของดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะได้ตำแหน่งราชาโชคในภพกดุมภะนะครับ ก็ในขณะที่อยู่ที่ภพกดุมภะเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองอย่างแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวเกตนะครับดาวเกตก็เข้ากระตุ้นนะครับเข้ากระตุ้นที่ภพปุตตะด้วย ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้รับโชคนะฮะ ผมว่าเป็นไปได้มากนะฮะเนื่องจากในตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะปุตตะมันก็หมายถึงการ เสี่ยงโชค การลงทุนระยะสั้นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะยิ่งได้มีนะฮะความเป็นราชาโชคที่ภพการเงินเข้ามา หนุนส่งเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโอกาสที่จะได้รับผลดีนะฮะได้รับโชคเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้มากทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับหลังจากที่ได้รับผลดีอะไรต่างๆไปตามสมควรแล้วเนี่ยก็ต้องมีเรื่องที่ต้องเตือนแล้วก็ให้ระวังกันบ้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่มีดาวศุกร์นะฮะมาอยู่ที่ภพสัจจะเนี่ยภพสัจจะมันอยู่ตรงข้ามกับภพสุภะซึ่งภพสุภะตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับมีดาวเสาร์อยู่นะครับ ศุกร์7นะครับดาวเสาร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันย่อมต้องมีผลบางอย่างเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ดาวศุกร์และดาวเสาร์มันเล็งกันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับอาจจะ เกิดความขุ่นข้องหมองใจกันได้นะฮะในหมู่ เพื่อนฝูงนะครับในหมู่ของคนที่อยู่แวดล้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้อง ทำใจให้หนักแน่นสักนิดหนึ่งนะครับทำใจให้หนักแน่นสักนิดหนึ่งนะครับอย่าทำตัวให้มันเขาเรียกอะไรว่ามีเงื่อนไขเข้าตาม ดาวเพราะโอกาสที่จะเกิดเรื่องเนี่ยมันสูงมากและอีกอย่างนึงก็คือดาวอังคารนะฮะที่มาอยู่ตรงนี้รออยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็เล็งกันกับดาวเสาร์ด้วยนะครับอังคารเสาร์เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่แตกหักเป็นคู่ที่อาจจะทำให้เกิดการ เกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆได้แต่ทีนี้เนี่ยประกอบกับช่วงมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าน่าจะเกิดการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันขนาดใหญ่นะฮะการได้ถูกฉีดถูกเจาะเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามจังหวะของดวงดาวก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนก็ ฉีด เขาเรียกไง เจาะกันแก้เคล็ดนะฮะแล้วก็ได้รับภูมิคุ้มกันกันไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ ได้รับภูมิคุ้มกันแล้วก็ปลอดภัยนะครับจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันตรงนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับขออวยพรให้ทุกคน ก็มีภูมินะฮะแล้วก็รอดพ้นจากเรื่องราวต่างๆไป ในจังหวะที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะมันถอยหลังลงมาเนี่ยนะฮะ เนื่องจากการพักองศาเนี่ยนะฮะประมาณสักวันที่ 28 กันยายนเนี่ยมันจะถอยลงมาแล้วก็มา ปะทะกันกับ ดาวเสาร์อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับจุดนั้นเวลานั้น ย่อมต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเลี่ยงไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะหาอะไรได้นะฮะเก็บงำไว้นะครับเก็บงำไว้นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในแบบที่เรียกได้ว่าแต่ละคนก็อาจจะได้รับ ผลกระทบที่หนักเบามันไม่เท่ากันนะฮะก็ยังไงถ้าเราเตรียมพร้อมเอาไว้ ตั้งการ์ดเอาไว้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ก็ หลังจากรับวัคซีนกันไปแล้วได้มีภูมิต้านทานกันไปแล้วนะครับก็เชื่อว่า น่าจะในเชิงสุขภาพน่าจะดีนะฮะแต่ว่าในเรื่องทางเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตั้งการ์ดกันเอาไว้นะครับขออวยพรให้โชคดี ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปนะครับรหัสดาว78สวัสดีครับ